สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องของแครอท เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์กันมาว่า เอ๊ะเราปลูกแครอทเนี่ยกินเองเนี่ยจะคุ้มหรือครับ คุ้มค่าน้ำค่าดูแลรักษาหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ซึ่งวิธีการปลูกก็ปลูกง่ายๆนะครับ ผมก็ใช้เมล็ดโรยไปประมาณ 1-2 อาทิตย์นะครับ มันโตขึ้นมา เราก็แยกต้นที่มันถี่นะครับ ให้ห่างขึ้นประมาณ10 เซนถึง 20 เซนนะครับ จากนั้นก็คอยรดน้ำอย่างเดียวเลยครับ เนื่องจากว่าแปลงแครอทที่ผมปลูกเนี่ยมันจะเป็นที่ว่างของแปลงถั่ว ผมก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรมันมากนัก เพียงแค่เรารดน้ำถั่ว แต่ว่าแครอทก็จะได้ไปด้วย และดินแปลงนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ทำดินที่ดีมากนะครับ เพราะว่าผมใช้ดิน ใบไม้เนี่ยไปลองปลูกเฉพาะต้นถั่วเท่านั้น เพราะฉะนั้นดินตรงที่ปลูกแครอทเนี่ยก็จะไม่ใช่ดินที่ดีอะไรมากมาย แล้วก็ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่เยอะ แต่ว่าเนื่องจากว่าอาจจะมีธาตุอาหารหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ มันก็เลยทำให้งาม ผมก็เลยใช้เนี่ยปุ๋ยไส้เดือนที่ทำเองนะครับ ก็ให้ไปครั้งหนึ่ง ซึ่งโดยปกติถ้าผมใช้ดินใบไม้ผสมเรียบร้อยแล้วนะ ผมก็จะไม่ได้ให้ปุ๋ยเลย แต่เนื่องจากว่าอย่างที่บอกนะครับ ผมไม่ได้ทำดินก็เลยต้องเอาปุ๋ยไส้เดือนเนี่ยมาใส่นิดหนึ่ง เพื่อให้ แครอทเนี่ย จะมีหัว ขึ้นมาบ้างนะครับ เนื่องจากแครอทนี่นะครับเป็น พืชผักที่หัวใหญ่ แล้วก็เราเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ทานอะไรมากมายนะครับ เพราะฉะนั้น การปลูก อย่างเดียวเพื่อรอรับประทานเนี่ย อาจจะไม่คุ้มสำหรับเพื่อนๆที่มีเวลาน้อย เพราะเนื่องจากแครอทเนี่ย เราไม่ทราบได้ว่ามันจะลงหัวหรือเปล่า ซึ่งบางทีการปลูกเนี่ยก็อาจจะไม่ลงหัวก็ได้นะครับ อย่างที่ผมปลูกอันนี้นะครับก็ ประมาณ 2 เดือนครึ่งนะครับ ก็ดึงขึ้นมาดูว่ามันมีหัวหรือเปล่า ก็มีนะครับ ก็แต่ว่าไม่ได้ใหญ่มาก เพราะว่าเราไม่ได้ให้ปุ๋ยมากนั่นเอง เหมือนปลูกนะครับ ไปตามธรรมชาตินะครับ แต่คือถ้า เขามีผลผลิตให้เราเราก็ได้กินนั่นเอง จริงๆผมก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการปลูกแครอท สักเท่าไหร่นะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผม ลองปลูกดู ซึ่งก็ให้ผลผลิตที่ ก็ผมก็พอใจนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรก แต่ว่ามันก็มีบางหัวนะครับที่ ไม่ค่อยสมบูรณ์นักนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เราก็สามารถนำมาใช้ได้ เพราะเราไม่ได้ปลูกขายนั่นเอง ถ้าถามถึงเรื่องความคุ้มนะครับ ก็ไม่คุ้มนะครับ เนื่องจากว่าแครอทเนี่ยมันเป็น พืชที่มีราคาไม่ได้แพงนะครับ แล้วก็หาซื้อง่ายตามตลาดโดยทั่วไป แล้วก็เราก็ไม่ได้ใช้แครอทอย่างเดียวในการทำอาหารซะส่วนใหญ่ แต่ถ้าเรามีพื้นที่ว่างสักนิดหน่อย แล้วก็ปลูกร่วมกับผักชนิดอื่นนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเราก็รดน้ำครั้งเดียว แต่เราก็ได้แครอทมาด้วย หัวนี้จะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันจะเหมือนโสมมากกว่าแครอทนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเอาไปกินได้นะครับ ก็นำไปลวกนะครับ หรือจิ้มน้ำพริก หรือนำไปผัดอะไรก็สามารถใช้ได้ ก็เป็นประสบการณ์ให้กับเราได้ศึกษาว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับ ก็สรุปว่าคุ้มหรือไม่คุ้มก็แล้วแต่เพื่อนๆจะลองไปพิจารณาดูนะครับ แต่ว่าที่ผมปลูกเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะครับ ก็เพราะว่า 1 ผมได้อาหารที่ปลอดภัย 2 ผมได้เรียนรู้ และ 3 นะครับ ผมได้ประสบการณ์ แล้วก็ความภาคภูมิใจ ที่เราสามารถสร้างอาหารกินเองได้ที่บ้านของเรา ไม่ว่าที่ตลาดจะมีอะไร เราก็จะสามารถปลูกได้ นั่นก็เป็นความภาคภูมิใจครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ